สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดดาวโจนส์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกของวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากสูตรถึงเก้าก็คัดได้เหลืออยู่แค่ สอง ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูเนาะวันนี้ก็แนวทาง วันที่เจ็ดนะครับผลที่ออกนะครับลาวสตาร์วีออก แปดห้าสี่สองหนึ่งนะครับ แปดห้าสี่ สองหนึ่งนะครับแนวทางลาวสตาร์ผมหลุดเนาะวันนี้ นะครับ แนวทางลาวสตาร์หลุด ก็เต็มที่ก็มาแค่เลขแปด แปดไปอยู่หลักร้อยนะครับวันนี้เลขหลุดหมดเลยเนาะนะครับสำหรับลาวสตาร์วี ต่อที่ลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดผลออก ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดห้านะครับ ศูนย์ หนึ่งศูนย์ แปดห้านะครับก็เน้นให้ผิดตัวนะครับสำหรับ ลาวกาชาดนะครับเน้นในที่สี่ สี่ไม่มาเนาะนะครับมาที่เลขแปดวิ่งลูด ส่วนตัวเจาะก็เข้าที่เลขห้า นะครับ ก็ถ้าผมจับมันจะได้ชุดนี้นะครับแปดห้าเพราะว่าผมไปเน้นในที่เลขสี่ ก็ได้แค่สี่ห้า นะครับมันเข้าแปดห้านะครับ แต่ว่าใครวินก็น่าจะได้เนาะนะครับ วิ่งลูดเข้านะครับเนี่ยเลขแปดแต่ว่ามัน ไม่เข้าตัวที่ผมเน้นเนาะบางทีตัวที่ผมเน้นมันอาจจะไม่มานะครับมาตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็ได้นะครับแนวทางก็ เราไม่รู้นะครับว่าผลมันจะมาตัวไหนนะครับซึ่งการหาเลขเด่นมันได้สองตัวนะครับ ก็ยึดเอาตัวใดตัวหนึ่งที่มัน มีโอกาสมากกว่า สองตัวนี้นะครับผมก็เลือกที่เลขสี่การเลือกบางทีมันก็อาจจะผิดพลาดได้เนาะนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับสำหรับ ลาวกาชาดนะครับก็มันเข้านะครับแต่ว่าผมไปเน้นในผิดตัวนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP วันที่แปด ของวันที่แปดเนาะผมก็แจ้งผลผิดนะครับผลที่มันออกจริงๆนะครับมันออกหนึ่งเจ็ดห้านะครับแต่เดี๋ยวมันก็เข้าเลขเจ็ดวิ่งรูดนะครับส่วน ผมแจ้งผลผิดเนาะศูนย์แปดนะครับนี่คือผลของ งวดที่แล้วนะครับที่ผมแจ้งผิดนะครับแต่วันนี้นะครับผลออก ของวันที่แปดนะครับผลออก หนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดสี่ ครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็จับไปที่สามหนึ่งมันไม่มาเนาะนะครับมาที่เก้าหนึ่งกับดาวโจนส์หลุดไปวันนี้ก็ถือว่าแนวทางเข้าแค่ลาวกาชาดเนาะดาวโจนส์หลุดนะครับ มันเป็นหลุดเลขเด่นนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขอไปสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่แปด กับวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ เรามาดูสตาร์ก่อนนะครับสตาร์ VIP เลขเด่นนะครับได้ตัวเดิมนะครับมันจะออกย้อนหลังผมไหมนะครับได้ตัวเดิมนะครับได้หกกับเลขเก้า นะครับได้หกกับเก้า วันนี้ผมก็จับไปที่เลขเก้านะครับส่วนตัวประกบ เปลี่ยนตัวนะครับก็จะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งตัวประกบนะครับก็จะเป็นเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่ง ส่วนสามตัววันนี้จับให้สองชุดนะครับจะเป็นสอง เก้าหนึ่ง แล้วก็สี่ เก้าหนึ่งกับสำหรับ Star VIP นะครับ ใครชอบเลขหกก็จับที่เลขหกนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็เป็นเลขตัวนี้เนาะเก้าหนึ่ง ส่วนสามตัวก็ ผมชอบสองเก้าหนึ่งนะครับสำหรับ Star VIP ครับ เก้าหนึ่งหรือว่าใครจะ จับเลขเด่นอีกตัวก็ได้นะครับจะเป็นหกหนึ่งนะครับ กลับไปกันต่อที่กาชาดนะครับกาชาดเลขเด่นวันนี้ได้เลข กาชาดเลขเด่นได้ หนึ่งกับเก้า ครับก็เน้นที่เลขหนึ่งนะครับตัวประกบ เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสองเน้นที่เลขหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสอง ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดกลับกันแล้วเก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้นะครับหนึ่งเก้าก็คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ซึ่งมันกาชาดกับลาวสตาร์มันออกคล้ายๆกันอยู่นะครับเราวางไว้ด้วยเนาะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเจ็ดสอง จากหนึ่งเจ็ดสอง ดังนั้นเดลต้าตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นที่ หนึ่งเจ็ด กับหนึ่งเจ็ดก็ชุดนี้นะครับหนึ่งเจ็ดสองสำหรับลาวกาชาด หรือว่าใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ สามตัว ที่เลขหนึ่ง กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ VIP เลขเด่น เลขเด่นวันนี้ได้เลขหนึ่งกับสาม ก็ จับไปที่เลขสามนะครับตัวประกบห้าหกเจ็ด จับที่สามห้า สามหก แล้วก็สามเจ็ด ส่วนสามตัวนะครับผมจับมาที่ เก้าหกสาม แล้วก็ แปดหกสาม จุดที่น่าลุ้นที่สุดก็เป็น จุดนี้นะครับเก้าหกสาม หกสามหรือสามหกนะครับก็ระวังสามเก้ากันไปด้วยเนาะ แล้วก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับเก้าหกสามนะครับ ที่มันออกสามหกสามเก้านะครับ กับใต้นี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์ก็คือเข้าวันใหม่นะครับเป็นของวันที่เก้านะครับเดือนสิบเอ็ดครับผลออกเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีถ้านำไปใช้ก็น่าจะนำไปใช้ก่อนเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ